ช่วงที่รายการเราออกอากาศอยู่นี่แหละครับตอน แปดนาฬิกาผู้ว่าคนใหม่ครับ ของกทมนะฮะกำลังจัด เขาเรียกว่ามีการแปลนะฮะมีการแปลอักษรแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพลตำรวจเอกอัศวินนะฮะผู้ว่ากทมคนใหม่ นำบุคลากรกทมกว่า สามพันห้าร้อย คน มาร่วมแปลอักษรแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ลานคนเมืองนะครับจะแปลอักษรแบบในรูปเลยฮะที่คุณเห็นเนี่ยแหละฮะ
ครับ
ค่ะ
เวลามันแปลอักษรนี่มันไม่ง่ายนะ
โอ้ยากมากนะ
ครับพี่
แล้วมันต้องมันต้อง คนที่กำกับต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่า
เราเคยคิดว่าคนกำกับคืออยู่บนฟ้าเปล่าวะแล้วคอยสื่อสารลงมาป่ะ
เขาต้องขึ้นเหมือนกับขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ไมเครนใช่ไหม
โอ้เราก็มองอ่ะไม่งั้นกำกับจากข้างล่างไม่เห็น
หรือว่าต้องมีนั่งร้านแล้วก็มองลงมาแล้วก็แล้วก็ต้องสั่งก็ต้องถือวอ
อืม
ครับ
ไม่ใช่ถือวอสิโทษทีถือโทรโข่ง
ฮะ
จ้ะ
นะครับแล้วก็ประกาศลงมา และยิ่งเป็นเลขไทยแบบนี้เนี่ยโอ้โหมัน มันท้าทายพอสมควรแต่ผมก็เห็นหลายแห่งเขาทำกันแล้วนะ
จ้ะ
ในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วเป็นคนยืนอ่ะนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
คือสมมุติว่าถ้าเป็นลูกปัดอะเรายังเอาอะไรเขี่ยได้ง่ายๆไงแต่นี่คนยืนมันเคลื่อนมันยากอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง อืม
อืม
โดยเฉพาะตรงที่มันเป็น ตรงแหลมๆตรงโค้งแหลมๆอันนี้อันนั้นยากพอสมควร
นะโอ้นั่นไง ต้องให้คมชัด
นะครับก็จะเกิดขึ้นที่ลานคนเมืองครับคุณผู้ชม
แต่ออกมาสวยงาม ครับผม
ที่กทมหน้ากทมในวันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้ภาพสดๆเลย จากทาง Instagram หรือว่าจากทาง Facebook อย่างเป็นทางการของทางกทบนะครับเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเชื่อว่าคงกำลังตั้งแถวอยู่ในขณะนี้
ครับ
และประมาณ แปดโมงครึ่งก็คงคงแล้วเสร็จเชื่อว่าเดี๋ยวเช้านี้คุณโปรดิวเซอร์ของเราจะยิงภาพมาให้คุณผู้ชมดูพร้อมเมื่อไหร่ก็ตัดภาพมาให้เราดูด้วย
ฮะ ครับ
ค่ะ
ละกันนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ตรงเลขเก้าไทยจะเป็น ชุดสีดำ
ค่ะ
<coughs> จะเป็นชุดสีดำรู้สึกจะมีกทมด้วยเนาะ
อืม
มีทั้งกมีทั้งทอมีทั้งมอ
ครับ
จุด
ถ้าเป็นแจ็คแจ็คจะไปยืนตรงไหน
ผมว่าอ่า
ตรงตรงจุดไหม
เราตรงจุด
ตรงจุดเดือดเด่นกว่า
สักเจ็ดคนตรงนั้น
เออ
ตรงจุด
ตรงจุดน่าจะง่ายสุด
ใช่ครับผม
จุดนี้จะง่ายสุดนะครับและพื้นที่สีขาวที่เหลือเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ผมเพิ่งทราบ พื้นที่สีขาวที่เหลือจะเป็นชุดข้าราชการสีกากี
ใช่
อ้าว
สวยเลยล่ะ
แปลว่าไม่ใช่แค่ใส่สวมชุดดำและทำเลขเก้ากับกทมนะ
ใช่ครับพื้นที่ขาวก็เป็น
พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคนหมดเลยครับ
ครับ
นะฮะแต่จะมีการสวมชุดกากี บอกคุณโปรดิวเซอร์เราหน่อยดีกว่าทางด้านบนว่าเมื่อได้เห็นภาพเมื่อไหร่ช่วยแชร์ลงมาหน่อย
เราอยากเห็นเนาะ
จริงๆน่าจะส่งทีมไลฟ์ไปประจำการมา ถ้าวันนี้ช้าไป
อืม
ถ้าทราบจะส่งภาพไปในเช้าวันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดไม่วันนี้ไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันน่าจะเป็นผลงานแรกๆแล้วล่ะ
ค่ะ
ของผู้ว่าท่านใหม่ นะครับ
ผลงานแรกเลยมั้ง
พลตำรวจเอกอัศวินผู้ว่ากทมคนใหม่
ท่านเพิ่งเข้ามายังไม่ถึงสองอาทิตย์เปล่า
คนก็ ไม่แกะกล่อง
อืม
เมื่อ
ไม่
นิ่ง
เมื่อ
แกะกล่อง
เลย
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
<laughs>
นะครับถ้าผู้ว่ามีอะไรให้เรารับใช้หรือช่วยเหลือก็ฝากบอกมาได้นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดภาพแปรอักษรที่กทมนะที่เราบอกไว้ว่าผู้ว่าท่านใหม่เนี่ยได้ทำเกิดขึ้นและดูดิครับ นี่คือภาพสดๆเลย
อ๋อ กทมเป็นสีฟ้า
นะฮะ เช้านี้นะครับพลตำรวจเอกอัศวินผู้ว่ากทม
สีขาว
นะครับนำบุคลากรกทมกว่า สามพันห้าร้อย คนนะมาร่วมแปรอักษรแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
นะฮะก็ตรงเลขเก้าไทยเนี่ยจะเป็นชุดสีดำนะคุณผู้ชมมีภาพแคบไหมฮะ
สีดำ ค่ะ
และพื้นที่สีขาวก็จะเป็นชุดข้าราชการสีกากีนะสวยดีครับ
นี่สวยมากนะฮะ
นะฮะอันนี้ยิงสดมาเลยครับจากทางกทม
เอ๊ะอยากรู้ ท่านอัศวินอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่า
อยากเห็นเหมือนกันเนาะ
ท่านต้องอยู่ในโอ้ท่านต้องอยู่ในนั้นแน่นอน
เดี๋ยวก่อน ลองหาดูที่ท่านอัศวินอยู่ไหม เนี่ยท่าน
<laughs> จริงเราต้องแต่ <coughs> ไม่อยากอยากชมท่านไงอยากชื่นชมท่าน
เออ
อยากเห็นท่าน
ถ้าเกิดว่าทีมเราหาภาพของท่านอัศวินได้ว่ายืนอยู่ตรงไหนเนี่ย ช่วยส่งมาให้เราหน่อยนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
แท็กมาในวูดดี้ค่ะ
วูดดี้ว่านะฮะน่าจะยืนอยู่ตรง ตรงแถว
เลขเก้ามา หรือว่าไงเลขเก้าเราว่า
ตรงเลขเก้าแหละ
จริง
อืม
ท่านสวมชุดชุดดำแน่นอน
อืม
หรือท่านยังไม่ยืนเพราะท่านกลัวเป็นลมหรือเปล่า
มา
ไม่สิท่านต้องยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอมุมสูงอีกนิดนึงสวยจริงๆนี่คือภาพสดนะ
โอ้สวยมาก
โอ้ยมุมนี้
ครับ นี่คือภาพสดเลยนะครับจากลานคนเมือง นะครับหน้ากทมนั่นเองที่มีการแปรอักษรเมื่อแปดโมงกว่าๆในเช้าวันนี้
ครับ
นะ
เดี๋ยวไม่ใช่เราเราถ่ายไปใกล้ๆเรื่อยๆเราจะเห็นพี่ธัญญากับกุ๊บกิ๊บด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อ้าวที่ไม่มาอาจจะอยู่ตรงนั้น
อ๋ออ๋อเป็นไปได้
เออ
ใครที่ขับรถผ่านไปแถวนั้นคงจะงงเหมือนกันเนาะเอ๊ะเขาไม่ยืน
ว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาไม่ยืนทำอะไรกันล่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าในมุมต่ำเนี่ยคุณจะไม่เห็นไงคุณเห็นแค่คนยืนเรียงกันเฉยๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่
แต่ตอนนี้ดูรายการเราแล้วไม่งงแล้ว
นะครับ